ก็เป็นบรรยากาศ เนื่องในโอกาสปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า ก็เป็นงาน ผูกแขน ทั้งพ่อกิเนาะ อันนี้แม่นโสมหน้าพ่อกิ พ่อของเป๊ปซี่ลินดา พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสิจำได้ดีเนาะ คลิปก่อนๆก็ลงตามหา พ่อกิให้ ให้เป๊ปซี่ลินดา แต่ตอนนี้ก็ได้พ่อเนาะ อันนี้ลินดาลูกสาวเพิ่น ได้ จัดพิธี ต้อนรับผูกแขน ให้ทั้งพ่อกิ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ทาง เอฟ ซี เฮาเนาะ เอ่อก็ดี อกดีใจนำเป๊ปซี่ลินดา ก็ขอขอบคุณขอบใจทางบรรดา เอฟ ซี ที่ กดไลค์กดแชร์ อันนี้ก็ลูกสาวเพิ่น
ฝ่ายผูกแขนคือสั่น
มื้อนี้ ได้มาเห็นหน้าพ่อตลอดสี่สิบกว่าปี ทางลูกสาวโกกเพิ่น
โอ้ยจะแม่นมาตั้งกล้องในสนาม
ลินดา เป็นจังไดดีใจบ่ได้พบพ่อ
ดีใจ
เจ้าเจ้าลูกสาวโกกเพิ่นนี่เนาะ
ใจแห้ง
อันนี้ก็ลูกสาวหลาเพิ่นเป๊ปซี่ อันนี้พ่อเพิ่น
สี่บ่แม่นเบียร์ลาว
อันนี้ก็เจสุก เดินทางมาจากเวียงจันทน์ เอาขออนุญาตถ่ายภาพเนาะ ให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้เห็นเนาะ
เอาให้คนนี้ให้คนนี้
อันนี้ก็แม่น พ่อกิเนาะ อันนี้เป๊ปซี่
ใจน้ำอยู่ดอก
ลูกสาวหลาผู้
พ่อลูกพ่อเต้า
เอ่อ ผู้ตามหาพ่อ
ดีใจน้
เอฟ ซี สังเกตเบิ่งเนาะ ขายคือกันอยู่บ่ ลูกสาวกับพ่อเนาะ มื้อนี้ก็คือสิมีความดีอกดีใจ ทางเป๊ปซี่เพิ่นได้เห็นหน้าพ่อยิ้มแย้มแจ่มใส
ถามหาลูกเต้าได้ไหนเอ้ย มันเนี่ยมันเด้อ
เป็นจังไดทั้งพ่อกี้เฮา ได้มาเห็นลูกเห็นเต้า ดีอกดีใจเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ดีใจดีใจ
ดีใจเว้าบ่ออกเพิ่นว่า เนาะ ตลอด สี่สิบกว่าปี บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้พ้อกันพี่น้อง ก็ย้อนโลกโซเชียล เนาะถือว่าโลกโซเชียลก็ ดี ได้เฮ็ดให้
อ่า
พ่อกับลูกได้พ้อกันพี่น้อง
เออตัวสั่นตัวยาวแล้วเจ้าบ่
ก็ขอขอบคุณขอบใจทั้ง
เอ้าข่อยว่าว่า
เอฟ ซี มาได้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่กดไลค์กดแชร์ให้
อยู่ดีไม่แห้งนี่นี่ก็คำพูดเลยได้อยู่ดีไม่แห้งดีใจนำ
จน พ่อลูกเพิ่นได้พบได้พ้อกัน ก็สิเป็นบรรยากาศ
ไปใช้สันบักมิด
ต้อนรับผูกแขนปีใหม่
ว่าบักมิดเนาะ
เล็กๆน้อยๆเนาะพอเป็นพิธี
ไปใช้บักอันเปลือกได้ ไปเอามันมา
คลิปนี้ก็แม่นพ่อเพิ่นมายามเนาะคลิปหน้าก็ทั้งลูกเต้าก็สิได้มายามเพิ่น
เราเป็นไหนก็ให้
มีบรรดาแขกมาร่วม
มาแม่เมื่อกี้
อวยพรปีใหม่
ผูกแขนให้
ก็สิประมาณนี้
เด้ออยู่ดีไม่แห้ง
ทั้งเสียขาน
ได้พ่อพูดพ่อเลยกันอยู่ดีไม่แห้งแล้วบาดนี้
ห่วยเข้มแข็งแห้งเพียพ่อแล
อืมปี
ยี่สิบ้
ว
ใหม่
ปีเนาะ
เออก็สิแม่นโทรได้ปี
ให้อยู่ดีมีแรง
นำ
เฮงๆปังๆนะบาดนี้ให้ร่ำๆรวยๆ
ไปร้าน
อ้ายใหญ่ทั้งหลายคนเนาะ
ไม่ใช่เลยเอามาพี่มาทางพี่เอามานั่งทางพี่
บรรดาเฒ่าแก่ญาติพี่น้องมาร่วมผูกแขนอวยชัยให้พร